สวัสดีนะครับ พบกับ A ครั้งนี้ช่อง A สายWarp กับ A คนเดิมครับ และครั้งนี้เป็นทริปเฉพาะกิจนะครับ ตอนนี้ A อยู่ที่สถานี BTS วัดพระศรีมหาธาตุ A จะมาเปลี่ยนเป็นโมโนเรลสายสีชมพูเพื่อจะไปที่เมืองทองธานีครับ พอดีว่าวันนี้เนี่ย A มีภารกิจที่จะไปร่วมในฐานะผู้บริจาคโลหิตครบ 50 ครั้งเพื่อไปรับเหรียญสมนาคุณชั้นที่ 3 เมื่อปีที่แล้วนะครับ ปี 67 A ได้เข้าไปร่วมงานในฐานะผู้รับเข็มสำหรับผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้ง ครั้งนี้เมืองทองธานีมีรถไฟฟ้าสามารถเข้าไปถึงที่เมืองทองธานีได้แล้ว เอเลยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับข้อมูลการเดินทางว่าเราจะสามารถไปร่วมงานที่ Impact Forum ได้ยังไงผ่านรถไฟฟ้าครับ เดินทางไปกับ A ครับ แล้วก็ไปชมบรรยากาศงานมอบเหรียญและเข็มสำหรับผู้บริจาคโลหิตสภากาชาดไทยกันครับ สำหรับใครนะครับเดินทางด้วยรถไฟฟ้าแบบ A นะครับจากสถานีวัดพระศรีมหาธาตุมุ่งหน้าปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับลงสถานีเมืองทองธานี อันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนฝั่งนะครับเพราะว่าจะต้องมุ่งหน้าไปฝั่งชานชาลาที่ 3 ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าถ้ามาจากตัวปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรีมุ่งหน้าไปมีนบุรี อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนฝั่งนะครับสามารถข้ามมาชานชาลาที่ 3 ได้เลย และตอนนี้นะครับเอก็อยู่ที่ชานชาลาที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมารอรถไฟฟ้าเพื่อเข้าเมืองทองธานีกันครับ และสำหรับสถานีปลายทางที่เอจะแนะนำนะครับก็คือสถานีทะเลสาบเมืองทองนะครับเพราะว่ามีสกายวอล์กและสามารถเชื่อมต่อเข้าตัวอาคารที่เป็นสถานที่จัดงานได้โดยตรงนะครับเมื่อเทียบกับสถานี Impact เมืองทองธานีระยะทางน่ะจะไกลกว่านะและระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเอจะขอแชร์ประสบการณ์นะครับเปรียบเทียบระหว่างปี 2567 กับปี 2568 ซึ่งอยากจะบอกว่ามีจุดแข็งจุดอ่อนต่างกันมากๆเผื่อจะเป็นข้อมูลสำหรับทุกคนที่จะมาร่วมงานของสภากาชาดไทยในปีถัดๆไปครับโดยทั้ง2ปีนี้เนี่ยกำหนดการช่วงบ่ายจะเหมือนกันนะครับก็คือตอนเที่ยงเนี่ยก็คือเข้าหอประชุมนะครับแล้วก็เริ่มพิธีการจริงตอนบ่าย2แล้วก็เลิกประมาณบ่าย4โมงเย็นอันนี้ทั้ง2ปีจะเหมือนกันแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ส่งผลต่อการเตรียมตัวของผู้เข้าร่วมงานซึ่งสำหรับปี68ส่วนตัวเอเลยเนี่ยเอรู้สึกว่าค่อนข้างจะเคร่งพอสมควร ตอนนี้นะครับเอก็มาถึงสถานีทะเลสาบเมืองทองธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานที่จัดงานนะครับก็คือ Impact Forum นะครับก็อยู่ข้างหน้าเรานั่นเอง นี่เป็นไงเห็นไหมก็จะมีทางเชื่อมจากตัวสถานีนะครับถือได้ว่าเดินทางสะดวก เดี๋ยวเอจะพาไปนะครับว่าจะเดินไปยังไง และสำหรับทางออกนะครับ ตอนแรกเอก็ไม่แน่ใจว่าออกทางไหน แต่ปรากฏว่าไม่ว่าเราจะเลือกทางออกฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ มันก็จะมาเชื่อมกันกับชั้นล่างอยู่ดีนะครับ ซึ่งสถานีนี้จะมีชั้นรวมทางออกอยู่อีกชั้นหนึ่งด้านล่างนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ อย่างที่เห็นลงมาก็ยังจะเป็นชั้นของสถานีอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มองหาป้ายที่บอกว่าไปทางเชื่อมนะครับ ก็จะมีป้ายบอกทางเราก็เดินมาได้เลย ทางเชื่อมนี้จะเป็นทางเชื่อมเดียว เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะบอกให้ไปที่ไหนก็จะต้องมาที่ทางเชื่อมนี้อย่างเดียวแน่นอนไม่ต้องกังวลนะครับ เอาล่ะมาถึงจุดนี้เดี๋ยวเอจะมาแชร์ประสบการณ์ของปี 67 กับปี 68 กันต่อนะ เรื่องกำหนดการตอนช่วงเช้า ปี 67 เนี่ยกำหนดการเนี่ยเขาจะเริ่มรายงานตัวตั้งแต่ 9 โมงจนไปถึง 11 โมงนะครับ แต่ปี 68 เนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่เช้าเลยตั้งคือ 7 โมงเช้าแล้วปิดตอน 10 โมงจะเห็นความต่างกัน 1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ส่งผลยังไงคือตอนปี 67 เนี่ยตอน 11 โมงอ่ะเพิ่งปิดรายงานตัว คนก็เลยเพิ่งมาทานข้าวกันตอน 11 โมงกว่า เที่ยงเนี่ยเขาก็เลยให้เข้าห้องแบบว่าเหมือนอารมณ์เหมือนตัวใครตัวมัน แล้วกว่าจะเรียบร้อยก็เกือบจะบ่ายโมงนะครับทำให้ช่วงเวลาที่ห้องประชุมเนี่ยมันจะปิดตัว แล้วก็มีเวลาซ้อมแค่ชั่วโมงเดียวทำให้ไม่ได้ซ้อมทุกคนนะครับ อันนั้นถือว่าเป็นจุดอ่อนแต่ก็กลายเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งเหมือนกัน เอาล่ะ ตอนนี้เรามาถึงทางเชื่อมที่จะเดินไปที่ Impact Forum แต่จะเป็นด้านหลังนะ ซึ่งทางเวลาเนี่ยจะเห็นแบบจากป้ายเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือ ตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะถึงประมาณ 4 ทุ่ม ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณ 5 ทุ่ม เดินเข้ามาเนี่ยตัวอาคารก็จะโล่งๆจะเงียบๆนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นด้านหลังของห้อง ซึ่งเราจะต้องเดินเข้าไปเพื่อทะลุตัวอาคารจอดรถ แล้วก็ค่อยเดินเข้าไปด้านหน้าอีกทีนึงนะครับ เอาละย้อนกลับมาที่ปี 68 กำหนดการนะครับ ก็คือรายงานตัวตอน 7 โมงใช่ไหมครับ แล้วปิดตอน 10 โมง และมีการเรียกรวมพลเพื่อจัดแถวตั้งแต่ 11 โมงนะครับ เพื่อเข้าห้องตอนเที่ยง นั่นหมายความว่าคนที่มาร่วมงานจะได้ทานข้าวเที่ยงตั้งแต่ตอน 10 โมงนั่นเอง ถือได้ว่าเราจะไม่สามารถทานข้าวและทานน้ำได้อีกเลยตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 โมง ซึ่งเมื่อเทียบกับตอนปี 67 อ่ะ หลายๆคนอ่ะยังนั่งทานข้าวเที่ยงกันก่อนเข้าห้องตอนเที่ยงกันอยู่เลย เอาละครับมาถึงจุดนี้เราก็ถึงหน้างานแล้วแต่ A จะพาไปดูอีกทางเชื่อมหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้จะเชื่อมทะลุผ่านทางโนโวเทลด้านหน้าตอนนี้คือ A มองไปทางที่เป็นทางเชื่อมสำหรับเกิดใครนั่งรถตู้มาแล้วลงที่คอสโมนะครับเดินมาตามทางเชื่อมเนี่ยก็จะถึงทางเชื่อมเข้าโนโวเทลนะครับก่อนที่จะมาทางเชื่อมของตัว Impact Forum สำหรับทางนี้เนี่ย เวลาเนี่ยเขาจะเริ่มให้เข้าเนี่ยตั้งแต่ 7 โมงนะครับถือว่าเร็วกว่าแต่ว่าปิดเร็วกว่านะก็ดูเวลากันดีๆนะครับ ซึ่งถ้าใครเดินเข้ามาอาจจะงงเล็กน้อยนะเพราะว่าเขาเชื่อมแปลกๆเพราะว่า พอทางเชื่อมเนี่ยมาเนี่ยมันจะมาบรรจบกับโซนที่เป็นทานข้าว แล้วออกมาเนี่ยก็คือจะต้องลงบันไดเลื่อนเพื่อไปผ่านทางหน้าที่เรียกว่า information แล้วค่อยเดินบันไดเลื่อนฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อขึ้นไปเพราะงั้นใครที่จะมาทะลุทาง โนโวเทลนะครับจากงานนะอาจจะแบบหาทางไปไม่เจอนะเพราะว่าต้องผ่านทางตัว information แล้วก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนอีกทีนึงแล้วทะลุโซนที่เขาไว้สำหรับทานข้าวอีกทีนึงเพื่อที่จะไปที่ทางเชื่อมนั่นเองล่ะครับ เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวเอก็จะพามาชมบรรยากาศในงานของปี 68 กันนะครับ พร้อมกับผู้สรุปของสิ่งที่เออยากจะบอกตอนปีระหว่างปี 67 กับปี 68 สิ่งที่ต่างกันของระหว่างปี 67 กับปี 68 อย่างที่เอบอกนะครับ คือช่วงกำหนดการช่วงเช้าทำให้ตัวปี 67 เนี่ย กว่าห้องมันจะปิดนะครับ จริงๆก็คือเกือบบ่ายโมง นั่นทำให้สถานที่ห้องประชุมเนี่ยมันกลายเป็นสถานที่อับอากาศในเวลาสั้นๆนะครับ ตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงจนถึง4โมงเท่านั้น แต่ว่าในปี 68 อ่ะสถานที่ประชุมเนี่ยมันกลายเป็นสถานที่อับอากาศตั้งแต่ตอนก่อนเที่ยงกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเราอยู่ในห้องที่มันปิดพอสมควรนะครับ นานกว่าตอนปี 67 เป็นชั่วโมงเลยนะ ดังนั้นเอจะแนะนำคนที่มาร่วมประชุมนะครับ ว่าควรพกลูกอมและก็ยาดมนะครับ เข้าไปในห้องประชุมจะดีที่สุดเลยนะครับ ในส่วนของห้องน้ำเอได้ยินหลายๆคนถามหาห้องน้ำกันพอสมควรนะครับ มีห้องน้ำลับๆที่เออยากจะแนะนำนะ อันนี้ถ้าเห็นอยู่ว่าเอกำลังจะเดินไป อันนี้เป็นโซนที่พักกินข้าวใช่ไหมเห็นด้านหน้าเยื้องๆด้านขวามือตรงไปไหมครับ มันจะเป็นทางทะลุไปโซนที่มีบันไดเลื่อนอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนั้นก็มีห้องน้ำนะ ไม่มีใครไปแถวนั้นสักเท่าไหร่เลย ห้องน้ำโล่งมากๆและนี่เป็นคำแนะนำจาก A นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่จะมาร่วมงานสภากาชาดไทยในปีถัดๆไปที่เมืองทองธานีนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับบรรยากาศเบื้องต้นนะครับสำหรับงานพระราชทานเข็มสำหรับผู้บริจาคโลหิตนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 กันยายน 68 นะครับ อยากบอกว่าตื่นเต้นมากแม้ว่าจะเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะ ก็เอกสารตอนที่ลงทะเบียนเนี่ยเอก็ได้มาเหมือนเดิมเลยเนาะ ก็คือจะมี นี่มีโบนะครับสำหรับติดครั้งที่แล้วเอจะได้เป็นสีแดงนะคือครบ 35 ครั้ง ครั้งนี้จะเป็นสีฟ้าสำหรับผู้ที่ครบ 50 ครั้ง แล้วก็ตัว นี่ <laughs> เหมือนเดิมเลย แล้วก็มีคูปองอาหารด้วย แล้วก็เอกสารก็จะมีใบนะครับ ที่จะเป็นตัวจองรูป ซึ่งในงานในครั้งที่แล้วเขาก็จะให้ฟรีมานะครับ เป็น 5x7 นิ้ว ซึ่งครั้งนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เขาก็มีให้ฟรีเหมือนกัน แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแล้วแต่เราว่าจะเลือกแบบมีกรอบไหมหรือว่าไม่มีกรอบแต่ขนาด 10x12 อันนี้ก็คือแบบเสียตังค์นะ แล้วก็ นี่สำคัญเลย ใบประกาศ เรามาดูกันว่าจะเหมือนไหมเพราะว่าครั้งนี้เอได้เป็นแบบเข็มสมนาคุณครั้งที่ 3 นะครับ นี่หน้าตาไม่เหมือนเดิม ครั้งที่แล้วเอจะเป็นผู้บริจาคโลหิตครบ 35 ครั้งใช่ไหมจะเป็น เข็มปกติแล้วก็ใบประกาศจะเหมือนกับที่ได้กรณีเข็มอื่นๆ แต่อันนี้เป็นสำหรับเข็มสมนาคุณนะครับ นี่ใบประกาศจะเปลี่ยนไป เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ เดี๋ยวยังไงเอขอตัวนะครับกรอกเอกสารแล้วก็ติดโบติด บัตรก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวภายในงานเขาห้ามเอามือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้านะ เหมือนทุกครั้งเลย ยังไงเดี๋ยวจะถ่ายตอนช่วงเสร็จแล้วอีกทีนึงนะครับ แล้วเจอกันครับ แล้วก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วครับกับ งานพระราชทานนะครับ เข็มที่ระลึกนะครับสำหรับผู้บริจาคโลหิตนะครับ ครั้งที่ 36 และ 108 ครั้ง รวมไปถึงนะครับเหรียญ ที่ระลึกสมนาคุณนะครับสำหรับผู้บริจาคโลหิต ชั้นที่ 3 2 แล้วก็ 1 นะครับ ก็คือครบ 50 ครั้ง 75 ครั้ง แล้วก็ 100 ครั้ง อันนี้ A ได้ในฐานะบริจาคโลหิตครบ 50 ครั้งนะครับ เป็นเหรียญ สมนาคุณชั้นที่ 3 นะครับนี่อยู่ในกล่องอย่างนี้ ของผู้หญิงจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ จะกล่องใหญ่ๆ เพราะว่าทรงข้างในมันจะเป็นโบ อันนี้ A จะเป็นแถบแบบนี้ นี่เปิดให้ดู นี่อันนี้สำหรับผู้ชายนะครับ เหรียญสมนาคุณ ตรงนี้จะเปลี่ยนนะครับ ชั้นที่ 3 ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเหมือนรมดำ แล้วก็ ชั้นที่ 2 ก็จะเป็นสีเงิน แล้วก็ชั้นที่ 1 ก็จะเป็นสีทอง นี่ให้ดูนะครับสำหรับผู้ชาย จะไม่ค่อยเหมือนกับเข็มที่ระลึกโดยปกตินะ เฮ้ยดีใจ งั้นแค่นี้พอจบก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ ถ้ามีโอกาสอาจจะ มาอีกครั้งหนึ่งหวังว่าจะมีโอกาสมาอีกครั้งหนึ่งในฐานะ ได้รับ เหรียญนะครับ สมนาคุณชั้นที่2นะครับ คือบริจาคครบ 75 ครั้ง ไม่รู้อีกกี่ปี <laughs> สำหรับครั้งนี้เอขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย มาให้โชว์แล้วดูแล้วนะ